ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็น VTR นะคะเป็นภาพที่เราได้เห็นกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของกลุ่มของผู้ที่อาจจะด้อยโอกาสนะคะกลุ่มของผู้พิการในสังคมไทยนะคะที่ต้องการโอกาสให้ทุกคนในสังคมนะคะมองเขาว่าเป็นคนที่มีโอกาสเหมือนกับทุกๆคนนะคะไม่อยากจะให้สงสารนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันต่อนะคะว่าแล้วโอกาสนอกเหนือจากเรื่องของการศึกษาแล้วการประกอบอาชีพการหารายได้ในส่วนนี้เนี่ยทางภาครัฐมีการมองหาโอกาสเตรียมความพร้อมให้กับพวกเขาอย่างไรกันบ้างนะคะแต่เมื่อสักครู่เมื่อกี้เราคุยกับท่านผอ.ค้างไว้นะคะเรื่องของการเข้าสู่กระบวนการการเรียนการสอนของเด็กๆนะคะอย่างเช่นเรายกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าบุตรหลานของเราอาจจะมีความพิการทางการมองเห็นนะคะคราวนี้พอมาเข้าสู่หลักสูตรการเรียนนะคะเข้าสู่การเรียนกับเด็กๆทั่วไปสมมุติว่าเป็นโรงเรียนที่อาจจะไม่ใช่เป็นโรงเรียนพิเศษเป็นโรงเรียนที่เรียนร่วมกับเด็กๆที่ครบ32นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยถามในมุมของบุคลากรนะคะท่านผอ.คะตัวของอาจารย์เองที่จะต้องมาสอนเด็กๆทั้งเด็กปกติกับเด็กที่พิการทางสายตาอย่างนี้เนี่ยเราต้องมีบุคลากรเพิ่มเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ก็ต้องเพิ่มแล้วก็ต้องให้ความรู้กับบุคลากรท่านอื่นๆด้วยนะครับที่อยู่ในโรงเรียน
อ๋อค่ะ
ซึ่งขณะนี้เราก็ต้องมีตั้งแต่การผลิตครูเรื่องการศึกษาพิเศษนะก็คือครูที่จบมาทางด้านการศึกษาพิเศษโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะแล้วก็ครูที่สอนในวิชาอื่นๆนะที่อยู่ในโรงเรียนก็ผ่านการอบรม นะซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเรื่องการที่จะพัฒนาบุคลากรนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนโรงเรียนเฉพาะความพิการเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาตรงนั้นเพราะว่า บุคลากรทุกคนเนี่ยทำงานเพื่อเด็กพิการทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ที่นี่ในโรงเรียนเรียนร่วมเนี่ยแหละนะที่เราจะต้องพัฒนาซึ่งขณะนี้ก็ ทางสพทเองก็ได้จัดพัฒนาอบรมครูเหล่านี้ไปเพื่อที่จะให้มีความรู้แล้วก็โดยเฉพาะทางเขตพื้นที่เองนะโดย
ค่ะ
ศึกษานิเทศนะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้มารับการพัฒนานะครับเพื่อที่จะไปขยายผลต่อไปซึ่งขณะนี้เราพัฒนาครูแกนนำการจัดการเรียนร่วมไปหรือวิทยากรแกนนำเนี่ยนะประมาณพันกว่าคนแล้วเพื่อที่จะไปลงในพื้นที่นะในการที่จะขยายผลเพื่อพัฒนาครูต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
นะ
อันนี้ก็เป็นภาพการเรียนการสอนอันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนเฉพาะทางหรือว่าเป็นโรงเรียนร่วมคะอาจารย์คะถ้าดูจากภาพที่เราเห็น
อันนี้ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการนะครับโรงเรียนเฉพาะทางซึ่ง
อ๋อค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ต้องให้เด็กๆไปพักไปนอนอยู่ที่นู่นเป็นโรงเรียนกินนอนเลยไหมคะ
อ๋อนี่เป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือนะฮะเห็นท่านผอ.ยืนอยู่นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ <laughs> ก็คืออันนี้ก็เด็กๆจำเป็นต้องไปนอนที่โรงเรียนเลยไหมคะ
เป็นหอถ้าโรงเรียนเฉพาะความพิการเนี่ยจะอยู่ว่าพักประจำอยู่ที่โรงเรียนเลยนะครับนะอยู่ประจำ
อ๋อค่ะค่ะ แต่ถ้าเป็นโรงเรียนร่วมคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถ
ครับ
ไปส่งแล้วก็ไปรับเด็กตามเวลาได้
ครับมันมีหลายส่วนนะครับคือบางทีเรียนร่วมเนี่ยเรียนร่วมใกล้บ้านนะก็
อืม
บางทีแต่บ้านอยู่ไกลก็โรงเรียนที่เรียนร่วมอยู่ใกล้บ้านเนี่ยไม่อาจจะไม่พร้อมนะอย่างเช่นเด็กตาบอดในชั้นมัธยมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใกล้บ้านเนี่ยก็มีโรงเรียนประถมซึ่งไม่มีชั้นมัธยม โรงเรียนก็จะให้มาพักที่โรงเรียนนะโรงเรียนสอนคนตาบอดแต่ว่าตอนเช้าก็จะส่งไปเรียนร่วมในโรงเรียนทั่วไปนะครับโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนประจำอำเภอนะแล้วตอนเย็นก็โรงเรียนก็ไปรับมาพักที่โรงเรียนก็หนึ่งก็ที่โรงเรียนก็เฉพาะความพิการก็เป็นบ้านพักนักเรียนไปด้วย
อืม อืมค่ะ อืมนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ก็เข้าใจว่าทุกๆรูปแบบเนี่ยก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้ปกครองแล้วก็ให้กับเด็กๆเหล่านี้เนี่ยได้มีโอกาสให้ถึงที่สุดนะคะ
นะ ครับ ครับ
อาจารย์คะถ้าดูจากในภาพรวมเนี่ยตัวเลขของน้องๆที่อาจจะขาดโอกาสในเรื่องของความพิการเหล่านี้นี่นะคะ
ครับ
แต่ว่าพอมาเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้วเนี่ยความสัมฤทธิ์ผลของนโยบายดังกล่าวนี้ที่เราเดินมากว่า60ปีนี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าเทียบในอาเซียนของเราเนี่ยประเทศไทยเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กกลุ่มนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ที่จริงประเทศไทยเราค้น พบนวัตกรรมอะไรต่ออะไรมากมายในเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับได้เริ่มต้นแล้วพัฒนามาอย่างต่อเนื่องผมว่าตรงนี้โดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยผมว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ
ค่ะ อืม
นะแล้วก็มีนวัตกรรมจำนวนมากมาย ยกตัวอย่างถึงแม้บางประเทศเช่นประเทศสิงคโปร์เนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะจำนวนคนพิการเขาก็ไม่มากแล้วก็เขาก็จะพัฒนาในเชิง มีความพร้อมสูง
ค่ะ
แต่ของเรานั้นจะเห็นได้ว่าเรายังมีชนบทเรายังมีพื้นที่ที่ลำบากเรายังมีพื้นที่ที่เข้าไม่ถึง
อืม ค่ะ
แต่เราก็มีนวัตกรรมไปจัดการศึกษาให้กับเด็กทุกคน
อืม
ในลักษณะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความหลากหลายในการจัดการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
เรามีความพร้อมนะเรามีความพร้อมสูง
ค่ะ นวัตกรรมที่ว่านี่คือนวัตกรรมในแง่ของทั้งกระบวนการการจัดการด้วยใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับกระบวนการจัดการรูปแบบอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เทคนิควิธีการนะก็ถือว่ามันเป็นนวัตกรรมของการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ
อ้อ โอ้โฮนะคะเรียกว่ามีความพร้อม
ครับ
ในการที่จะเปิดโอกาสให้กับเด็กๆแม้ว่าจะอยู่ในจุดที่ห่างไกลอย่างที่ท่านผอบอกนะคะว่าทุกจังหวัด77จังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มีศูนย์โรงเรียนที่จะเปิดโอกาสให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยได้เข้ามาศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อย่างแน่นอนนะคะส่วนทีนี้อีกมุมหนึ่งนะคะพอน้องๆได้เรียนกันไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็จะเห็นว่าบางสำนักงานบางบริษัทเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการรับพนักงานที่เป็นกลุ่มของน้องๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามาทำงานด้วย
ครับ <laughs> ครับ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราได้เห็นอย่างเราจะเห็นภาพยนตร์โฆษณาบางบริษัทที่เป็นบริษัทด้านการสื่อสาร
ครับ
ก็จะมีเด็ก อาจจะพิการด้านการมองเห็นนะคะไปทำงานเป็น call center
ครับ
อยู่ในนั้นก็มีด้วยอย่างเรื่องของอาชีพหลังจากที่น้องจบแล้วเนี่ยนะคะเรามีการเตรียมความพร้อมเรื่องของอาชีพยังไงบ้างคะ
ใช่ คือเรื่องอาชีพนี้ต้องให้ความสำคัญเลยนะครับเราต้องตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยตั้งแต่ชั้นประถมตั้งแต่อะไรเราต้องมีการสำรวจมีการวัดแววมีการ
ค่ะ อืม
ดูว่าเด็กคนนี้สามารถที่จะไปทำอาชีพอะไรแล้วทีนี้ความพิการของแต่ละประเภทเนี่ยอาชีพที่เหมาะสมก็มีความแตกต่างกันออกไปแต่อย่าลืมว่าเขาแต่ละบุคคลเนี่ยมีจุดเด่นในแต่ละประเภทความพิการของเขา
อืม
เพราะนั้นในเรื่องของอาชีพเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยได้ออกกฎหมายนะเพราะตามพรบส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย นะก็กำหนดว่าถ้า สถานประกอบการใดมี บุคลากร100 คนเนี่ยต้องรับคนพิการ1คน แล้วก็ทุก100
อืม
คนต้องมีคนพิการ1คน
ค่ะ
หากไม่รับคนพิการเข้าทำงานก็ต้องเสียเงินเข้ากองทุนพัฒนาคนพิการ
ค่ะ
อันนี้เป็นกฎหมายที่ทำให้คนพิการเนี่ยได้รับโอกาสนะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นกฎหมายเพียงอย่างเดียว แต่เราต้องพัฒนาคนของเราคือพัฒนาเด็กกลุ่มนี้นะครับให้มีความรู้ความสามารถในการที่จะประกอบอาชีพด้วย
ค่ะ
เพราะนั้นขณะนี้เนี่ยทางสปทเองก็มีนโยบายอย่างเข้มข้นเลยในเรื่องของการที่จะให้เด็กพัฒนาสู่อาชีพนะครับเราเรียกโครงการว่าโครงการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ จะเห็นได้ว่าถ้าหลักสูตรของเราเนี่ยจะมีอาจจะเป็น3ระดับขณะนี้ทำเป็น3ระดับระดับที่เด็กสามารถที่จะไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาได้นะครับก็คงจะมีความเข้มข้น
ค่ะ
หรือเด็กที่จะไปเรียนสายอาชีพก็ต้องทำโครงสร้างของการเรียนสายอาชีพ แล้วก็ไปต่อในวิทยาลัยนะการอาชีพ หรือวิทยาลัยอาชีวะอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพื่อที่จะให้เด็กมีอาชีพ
ค่ะ
กลุ่มที่3ก็คือฝึกอาชีพเลย นะครับในการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยฝึกอาชีพเพื่อที่จะให้เขาออกไป ประกอบอาชีพได้เลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นอย่างที่ ท่านพิกรบอกว่าเด็กออกไป เป็นอยู่ในคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะจะเห็นได้ว่าเด็กตาบอดนี่มีความเหมาะสมมาก
อา
แล้วก็พูดหวานพูด
ค่ะ ใช่ <chuckles> พูดไพเราะมาก
เก่งด้วยอะไรด้วย แล้วภาษาดีนะลักษณะเพราะว่าไอ้ความชัดของการได้ยินของเขาเนี่ยเขาจะละเอียดมากเขาจะละเอียดอ่อนนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็ เด็กหูหนวกขณะนี้เนี่ยไปทำงานในสถานประกอบการบางทีเสียงดังๆนี้เขาทำได้สบายเลยเขาไม่เครียดด้วย
เออ <chuckles> แล้วอย่างเด็กที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินมีปัญหาทางด้านการได้ยินนี่ไปทำงานประเภทไหนบ้างคะ
นะ อ๋อขณะนี้มีได้ทุกประเภทนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นในโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้หรือแม้แต่ไปประกอบอาชีพส่วนตัวนะครับเขาก็สามารถทำได้ในทำเกษตรอุตสาหกรรมทำได้หมดนะครับ
อืม มีสมาธินะคะเออ
ผมเคยจัดการศึกษาขนาดช่างไฟฟ้านะครับเดี๋ยวนี้เป็นถึงระดับเป็นหัวหน้าช่างในโรงงานอุตสาหกรรมก็มี
ค่ะ โอ้โฮเป็นหัวหน้าเลย
นะครับ แล้วที่สำคัญนะอย่างเช่นเด็กหูหนวกเนี่ยเขาจะมีฝีมือกลุ่มนี้จะพัฒนาทางฝีมือรายละเอียดอย่างเช่น
ค่ะ
ยกตัวอย่างเรื่องเครื่องประดับอัญมณี นะอันนี้จะละเอียดมากเพราะนั้นเด็กหูหนวกนี่จะทำได้ดีมาก
อืม ค่ะ อืม
แล้วขณะนี้เด็กเราที่ฝึกไปร่วมมือกับวิทยาลัยอาชีวะอย่างกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเนี่ยที่ทำเรื่องเกี่ยวกับช่างทองหลวงนะครับพอเราพัฒนาเด็กกลุ่มนี้แล้วสามารถไปอยู่ในบริษัทแล้วเดี๋ยวนี้เป็นนักออกแบบเป็นอะไรต่ออะไรเราทำได้เยอะครับ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นตัวเนี้ยถ้าเราฝึกอาชีพเด็กดีๆเนี่ยเด็กเนี่ยก็จะพัฒนาได้เต็มศักยภาพ
ค่ะ
แล้วตรงนี้มันจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะเพราะนั้นคนพิการเขาบอกว่าอย่าให้ความสงสารแต่ต้องให้เขามีพัฒนาให้เขามีศักยภาพในการที่จะยืนอยู่ในสังคม
ค่ะ อืมนะคะที่สำคัญเนี่ยก็ เป็นการปูพื้นฐานในอนาคตให้กับเด็กๆสามารถที่จะมีรายได้นะคะเลี้ยงดูตัวเองได้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบางทีก็อาจจะไม่สามารถอยู่กับเด็กๆไปจนตลอดรอดฝั่งได้เด็กๆก็ต้องมีรายได้มีอาชีพเป็นของตัวเองด้วยนะคะเมื่อกี้ท่านผอ.พูดถึงตัวการทำงาน3ด้านนะคะที่หลังจากที่เด็กๆเนี่ยอาจจะจบขั้นพื้นฐานมาแล้วนะคะแล้วก็ต้องเลือกว่าจะไปสายอาชีพเลยนะคะหรือว่าจะเรียนต่อในอุดมศึกษา
ใช่ ครับ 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 ครับ
หน่วยงานต่างๆที่เป็นอีกหนึ่งขั้นนะอย่างเช่นอุดมศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆเขามีการทำงานร่วมกับสพทยังไงบ้างคะในการที่จะเอื้ออำนวยการเรียนตรงนี้ค่ะ
ขณะนี้ร่วมมือกัน อย่างเช่นเราทำหลักสูตรที่เด็กจะต้องไปเรียน ในมหาวิทยาลัยนะครับ
มหาวิทยาลัยค่ะ
นะขณะนี้เนี่ยบางทีเราทำหลักสูตรให้สอดคล้องแล้วมหาวิทยาลัยสามารถที่จะรับตรงได้หรือแม้แต่น้องๆที่
อืม
เก่งนะอย่างเช่นเด็กตาบอดที่สามารถสอบเอนทรานเข้าในทุกปีนี้ก็จะเห็นได้ว่าหลายคนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้นะอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนส่วนพิการบางประเภทนี่อย่างเช่นมันต้องหาว่า เขาจะไปเรียนคณะไหนหรือไปเรียนสาขาไหนถึงจะเหมาะสม
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้หลายมหาวิทยาลัยนะครับก็เปิดรับเด็กพิการในหลายๆประเภทนะ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ผมก็มองกำลังร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ที่ กำแพงแสนนะครับก็จะเปิดให้4สาขานะในอาจจะเป็นปี56หรือปี57เนี่ยนะเราจะเชื่อมโยงกันว่าต่อไปนี้เราจะพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับที่มหาวิทยาลัยจะรับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะก็อย่างเช่นเรื่องภาษานะ
อืม
เด็กตาบอดนี่ไปเรียนภาษาได้อย่างดี
อ๋อค่ะ
นะครับ เรื่องกีฬานะวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยจะเห็นได้ว่าขณะนี้เราเพิ่งผ่านพาราลิมปิกเกมไปใหม่ๆนะ
พาราลิมปิกมา ได้เหรียญทองเยอะมากค่ะ
ฮะได้เหรียญทองนะแล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศต่อไปนี้เราต้องตั้งศูนย์บ่มเพาะหรือทำให้เด็กนี่สามารถจะไปเรียนต่อในสาขานี้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของคอมพิวเตอร์จะเห็นได้ว่าถ้าเราไปดูเด็กพิการทางร่างกายอะไรตอนนี้เรียนคอมพิวเตอร์เก่งมาก
เก่งมากใช่ค่ะ
นะครับเพราะเขาอยู่ สมาธิดีอยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนนะก็ทำงานอยู่กับที่
ใช่ใช่ค่ะ บางคนนี่สามารถซ่อมอุปกรณ์ไอทีได้นะคะท่านผอคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดว่าสายตาเนี่ยมองไม่เห็นเคยเจอน้องแบบนี้แล้วเก่งมากๆเลยนะคะก็เหล่านี้เราก็จะไปจัดหลักสูตรในการศึกษาให้เชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ แล้วก็มีสาขาเกษตรสาขาซึ่งบ้านเราต่อไปในบ้านเมืองเกษตรแล้วเราจะเป็นครัวโลกเราจะต้องผลิตอาหารเราจะต้องทำไงต่อไปนี้เด็กพิการก็มีส่วนที่จะทำการเกษตรได้อย่างดี
ค่ะ โอ้โหนะคะฟังแล้วก็รู้สึกอุ่นใจนะคะที่ยังมีทางด้านของหน่วยงานภาครัฐอย่างทางด้านของสพทนะคะในการที่จะจัดการการศึกษาให้กับเด็กๆผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเหล่านี้นะคะที่เป็นเด็กๆพิการนะคะซึ่งการที่เรามุ่งเน้นเรื่องของการบริหารจัดการการศึกษาให้กับเด็กๆนะคะอยากให้ท่านผอ.พูดถึงสิ่งที่เราอยากจะเห็นทำไมเราต้องมีการเดินมาในสายนี้ต้องมีการจัดหานวัตกรรมใหม่ๆเรื่องของการศึกษามามอบให้กับเด็กๆผู้พิการเขามีความสำคัญกับสังคมไทยยังไงบ้างคะ
นะครับ ครับ ครับ ที่ต้องเราต้อง ตั้งเป้าให้ชัดก่อนนะครับว่าการจัดการศึกษาเนี่ยเราต้องถือว่าทุกคนนี่พัฒนาได้
ค่ะ
แล้วทุกคนเนี่ยถ้าเราทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาให้เต็มศักยภาพได้เนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นจะเป็นเด็กทั่วไปหรือจะเป็นเด็กพิการ ก็สามารถที่จะร่วมกันพัฒนาชาติ สามารถดูแลครอบครัว
ค่ะ
สามารถที่จะดูแลตนเองนะยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีทุกคนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะ เขามีข้อจำกัด เราจะขจัดข้อจำกัดยังไง
อืม
เขาเข้าไม่ถึงเราจะทำให้เขาเข้าถึงยังไง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นให้เข้าถึงทางการศึกษาให้เข้าถึงอาชีพ ให้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ยตรงนี้ต้องรัฐต้องช่วยกันจัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เราก็ทำไปได้เยอะนะครับที่จะ ขจัดข้อจำกัดเหล่านี้นะแล้วคิดว่า
อืม
ในระยะเวลาที่ขณะนี้ทางรัฐบาลเอง หรือแม้แต่กระทรวงศึกษาเนี่ยเห็นความสำคัญของเด็กพิการนะครับ เราก็จะมีงบประมาณขณะนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่องของครูก็
ค่ะ อ๋อ
ให้เป็นพิเศษขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เรื่องของการพัฒนาคนพิการเนี่ยนะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะนะคะมาถึงช่วงท้ายค่ะให้ท่านผอ.ฝากถึงน้องๆนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือคนในสังคมรวมถึง ทางฝากฝั่งของภาครัฐเพิ่มเติมสักนิดนึงอย่างเช่นเรื่องของการวางโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยท่านมีมุมมองในภาพรวมยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่า
ค่ะ
ขณะนี้ก็ อย่าได้กังวลเลยนะว่ามีลูกที่มีความบกพร่องนะ บางทีแต่ว่าก็มีหลายระดับนะครับ ระดับที่เราพัฒนาได้อย่างดีนะก็ให้เด็กเหล่านั้นเข้ามาสู่ในการได้รับการศึกษานะครับ เข้ามาพัฒนาเพื่อที่ให้เขาสามารถที่จะ ยืนอยู่ได้ในสังคมในโอกาสต่อไป หรือถ้าเป็นน้องๆที่ มีความพิการรุนแรงนะครับอยู่ตามบ้านนะเราก็ต้องพยายามนะครับขณะนี้ถ้าเกิดว่าได้รับการพัฒนาบางทีเราไปในพื้นที่เนี่ยนะบางทีเด็กก็พิการรุนแรงก็นอนอยู่กับที่ แต่เมื่อได้รับการพัฒนาถูกทางเรานักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดลงไปนะเอาครูลงไปฟื้นฟูได้เด็กได้เกิดการเรียนรู้มีความสนุกสนานมีชีวิตชีวาขึ้น
ค่ะ
พัฒนาการทางร่างกายของเขาพัฒนาการทางจิตใจของเขาก็จะดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเป็นที่มาของการที่ออกมาสู่สังคมได้อย่างน่าชื่นตาบานอะไรลักษณะนี้ผมคิดว่าตรงนี้ก็อยากจะฝากกับผู้ปกครองว่าต้องมีความมั่นใจ
ค่ะ อืม
ต้องมีความมั่นใจที่จะพัฒนาบุตรหลานของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนของ สถานศึกษาเองหรือคณะครูอาจารย์ ตรงนี้ก็เราก็ทำงานในด้านนี้มาก็ใช้เทคนิคใช้วิธีการมากนะเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นกันต่อไปนะครับ
อืม
เพื่อที่จะพัฒนายังไงก็แล้วแต่ก็คือ
ค่ะ
เด็กๆทุกคนเนี่ยต้องเดินไปสู่อนาคตข้างหน้าอย่างมีความหมายนะครับ
ค่ะ
ก็ แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่เรายังมีข้อจำกัดเช่นแหล่งเรียนรู้เอ่ยนะอาคารสถานที่ที่เด็กยังเข้าไม่ถึงก็ต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ต้องช่วยกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องที่จะเดินทางในเรื่องที่จะ เข้าถึงข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งขณะนี้ก็ได้พัฒนาไปไกลในประเทศเรานะครับ
ค่ะนะคะก็หวังว่าทุกฝ่ายนั้นจะร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะในการที่จะยกระดับแล้วก็เปิดโอกาสนะคะทางการศึกษาแล้วก็ในเรื่องของเปิดโอกาสในแง่มุมของสังคมนะคะให้กับเด็กๆผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามมีข้อสงสัยเพิ่มเติมจริงๆก็สามารถที่จะติดต่อไปยังทางด้านของสพฐกันได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาแบบนี้เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์กันท่านผอ.นะคะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบางท่านเนี่ยอาจจะเกรงว่าน้องๆจะเข้าไปอยู่ในสังคมได้ไหมจะเรียนรู้ได้ไหมจริงๆลองเข้ามาอยู่ในระบบทางการศึกษาดูนะคะบางคนอาจจะมาช้าไปอย่างเช่นอายุ 15ขวบไปแล้วเนี่ยแล้วถึงจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการศึกษาอันนี้ก็ยังพอทันนะคะแต่ว่าจริงๆอยากจะให้เริ่มตั้งแต่น้องๆเนี่ยเด็กๆเล็กๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ เมื่อพบความพิการก็เริ่มเลยนะครับครับผมิ่
เริ่มเลยเร มเรียนกันเลยนะคะเพื่อจะได้เป็นการที่จะสั่งสมความรู้แล้วก็ให้น้องๆนั้นมีโอกาสในสังคมต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะวันนี้เราได้ฟังจากท่านผอ.แล้วก็รู้สึกอิ่มใจนะคะที่อย่างน้อยยังมีองค์กรทางด้านการศึกษานะคะอย่างทางด้านของสพฐ.ที่มีการเตรียมความพร้อมมีการจัดการทางด้านการศึกษาให้กับเด็กๆเหล่านี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะท่านผอ.พยมชินวงศ์นะคะผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะคะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.นั่นเองค่ะวันนี้ได้คุยกันในมุมกว้างแล้วก็เรียกว่าได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะของเด็กๆกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้านะคะยังมีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ